เอาละสวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วใน LOL League of Legends นะฮะ กับรายการ RecRank ไป วันนี้เราอยู่อามูมูนะฮะ มูน้อย วันนี้เรากลับมาอยู่ในตำแหน่ง jungle อีกแล้วนะฮะ กับ อามูมู น้องน่ารัก <laughs> น้องอีกแล้ว อ๋อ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 เพื่อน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 เรารับอยู่เพื่อน เฮ้ยเพื่อนงามจ้ะงามจ้ะ ไปสักทีหนึ่งโอเค ปึ๊บ อ้าว อือฮึ ว่าเดี๋ยวจะต้องไปบนซะหน่อย เฮ้ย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  แมวซี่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  อะไรกันเนี่ย ไม่อยู่ ไม่อยู่เอ้า ไหนวะ เอาเอาลิงหนี ว้าย เอา เออ ยังไงวะเนี่ย เอา โดนอีกไหมโอ โอเอาอีกคนไหม เออ แน่ แน่ ว่าไงวอวิกว่าไง ปึ๊บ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  เรียบร้อย เอาลิงมา ไหวไหมไหวไหมไหวไหม โอ้โหนั่นไงเพื่อนเรา เละครับ เออ แย่แล้ว โอ้ยบวกกันอีกแล้ว ตามไม่ทัน เวลยังไม่ถึงเลยจ้า เฮ้ย อะไรกันเนี่ย โห เฮ้ยไม่โดนจีบหายแล้วครับ หนีสิครับอุ้ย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 โอ้ทูช็อตไปไม่โดนอะไรเลย เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ทำไงดีวะ มีทางเดียวตอนนี้คือต้องรีบฟาร์มนะฮะ รีบฟาร์มเอาเวลให้เร็วที่สุด เออ ปึ๊บ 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 โอเคดวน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  เพื่อนต้องการเราเพื่อนต้องการเราต้องช่วยเพื่อนให้ได้สักคนหนึ่งก่อน เออมามา โอเค นั่นแน่ แปะเข้าไป อืมเรียบร้อย เฮ้ยมาไงวะเนี่ย โอ เค เฮ้ย เกือบตายครับเมื่อกี้ ตัดเมื่อกี้นี่เสียวแวบ เฮ้ยโอ้ยเวแล้วเวแล้วเวโอ้ ไม่โดน ไม่โดน ไปไหน มันคนละเรื่องกันนะเพื่อน ได้บูพอดีเลยตรงนี้ เฮ้ยแปะเข้ามา โอ้โหเสียดายอะ ให้เนี่ยให้ให้ เห็นจริงก็อ้อมสิครับเห็นจริงก็อ้อมสิครับ แปะ อือ โอ้โห มา เอ้าโดนทุบตายเลยเว้ย โอ้ ไม้ไหวยืนไม้ไหวจริงๆ ยืนไม่ไหวแฮะ อันนี้คือแบบยืนยืนไม่ไหวจริงๆเลยอ่ะ ปุ๊บนี่ ลาดกันอย่างนี้เลย โอ้ยใจเย็นพอ เฮ้ย โอ้ย มันหมุนอะไรเยอะแยะวะเอ้ยไม่ใช่มันจะยกเออนั่นแหละ เฮ้ยเออ โอ้ย เนี่ยยกอะไรเยอะแยะนักหนา เฮ้ยหยุด อย่าทำเพื่อนฉัน โอ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไม่ไหวเว้ย ลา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  อืม เอ้ยได้เว้ย นามิมานี่ เฮ้ยโดด อ้า ตายจ้ะ โอ้ ปึ๊บ นี่ยังไงฮะยังไงฮะเรา ชึบ นี่ยังไงฮะยังไงยังไงสิยังไงสิห้าวห้าวเหลือเกินห้าวเหลือเกิน อืม เออ เฮ้ยชุบโอ้โหไม่ได้อ่ะ ไม่ได้เลยว่ะ สู้ยากสู้ยากสู้ยากเอาได้ มาเฉยตัวหนึ่ง
Friends.
อ๋อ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  อ๋อยังไงสิ เดินห้าวมาขนาดนี้ เออ โอ้ย หลบจ้ะ เออโอ้โหนามิ ไม่ไหวไม่ไหว โอเคจบไปแล้วเกม จี จี ครับผม สติกเกอร์ลายไอศกรีมเป็นสติกเกอร์ที่มาพร้อมกับความน่ารักสดใสของเจ้าตัวไอศกรีมโคนสีฟ้า เพื่อนๆสามารถไปซื้อหาและดาวน์โหลดกันได้แล้วที่ในร้านค้าสติกเกอร์ของ ไลน์ นะครับ